นี่8 นิ้วครึ่ง จะให้เพื่อนๆดู15 8 นิ้วครึ่ง โอ้โห ใครบอกว่าล้อ15ไม่มีงามๆมาดูเร็ว
เร็ว
15 8 นิ้วครึ่งนะยังพอทนเดี๋ยวจะให้ดูคู่นี้15 10 นิ้ว โอ้ ยางนอกด้วยนะฮะนี่ฮะดู เป็นยางนอกยางยี่ห้ออะไรอ่ะ
BF
เย็บกุลิตครับ
BF
นึกว่ารถบดเถอะพวกคุณนะ
ถ้าล้อหน้า15ใส่10 นิ้วขนาดนี้นะใครบอกว่าอยากได้ล้อโตๆอยากได้ล้อกว้างๆล้อ15ไม่มีเหรอมีหากันเจอหรือเปล่าอ่ะดูดิ
ล้อไม่ล้น
มี 12นะ
นี่ โอ้โห
มี
โอ้ บอกแล้ว
แม็กยี่ห้อของอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
พีทบอกเข้ามา
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
โอ้โหดูดิ
แต่ล้อนอกแน่นอน
อันนี้6 รูนี่ใส่ออนนิวได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ที่ครับ
6 รู 139ครับ
ว้า ว้า ใส่ออนนิวได้ด้วย อุ้ย
เกินครึ่ง
ล้อโตขนาดนี้
เอาเอว
เนี่ยใครบอกว่า18แล้วได้ล้อกว้างล้อโตมาดูนี่15ล้อโตฮะแล้วจะหนาวดูออฟซะก่อนนี่ดูจะหนาว
บ้านผมไม่มียางหน้าแคบ
โอ้โห
บ้านผมยางแคบก็เนี้ย
ดูดิ นี่ดูดิดูออฟไปดูออฟดูมือซะก่อนนะโหจะหาอะไรวัดดีวะไปหาไอ้ขวดกระทิงแดงมาสักขวดดิ
โทรศัพท์ดีกว่า
เอาโทรศัพท์ก็ได้เนี่ยจะได้รู้นะดูเลยดูโทรศัพท์นะดูออฟนี่ดูโอ้โห แล้วดูออฟด้านหลังนี่นี่
หาโทรศัพท์หมดหลังไง
แย่ออฟด้านหลังนี่นี่เห็นไหมดูดิ โอ้ย10 นิ้วครึ่งเอ้ย10 นิ้ว
10 นิ้ว ออฟ40ประมาณต้องดูออฟหลัง
เนี่ยแล้วดูยางนอกด้วยนะ
ยางหาไม่ได้ครับประเทศไทยไม่มี
ปาด
เรื่องยางตัว A ครับยี่ห้อมันเป็นตัว
คือ
A เห็นไหมลายมันนะ
ออนไลน์เป็นตัว A
ใช่ A แบบขนมอ่ะ
โหถ้าเกิดว่านี่เอาไปใส่ล้อหน้าสำหรับรถคอกนะโคตรหล่อเลยนะเนี่ย
ก็เนี่ยเราใส่ XCD กลมมาดูฟุตบอลเลยครับ
ก็ถึงว่าดิ คือจริงๆแล้วทำไมเขาไม่เล่นกันทำไมไม่สรรหาแม็ก15แล้วเอามาใส่ล้อหน้ารถคอกกันนะโหถ้าผมยังขับรถคอกอยู่นะจะไปใส่ให้ดู นี่ใส่ XCD เข้าไปนี่โหอ้วนตุบเลยแก้มแหลมเปียบเลยที่บอกว่าแม็กกว้างกว่าล้อแม็กกว้างกว่ายางอ่ะนี่อ่ะได้เลยเนี่ยฮะเพราะว่าแม็กอันนี้เป็นแม็ก10นะฮะกว้าง10 นิ้ว
ชุดนี้18 4วงแรกไม่ได้นะครับ ไม่พอแรกครับ
เหรอ <laughs> ประมาณได้ไหมเนี่ยราคา
หลักหมื่นนะครับ
<laughs> หลักหมื่นเลยเหรอ
ครับ
เหรอ
18 4วงกลางๆก็ไม่ต้องมาแลกนะครับ
<laughs> หลักหมื่นเลยเหรอ โอ้
ล้อนอกครับ
เหรอ
ไม่ได้หรอกครับ
ชยุทธผมถามจริง อยากรู้ราคาถามจริง
เอาในตลาดเอาในตลาดราคาในตลาดอ่ะ
ฮะ
ขอราคาในตลาดนี่ก็ขายกันนะ
อยากรู้ราคาเนี่ยคุณเนี่ยถามจริง
ถ้าชุดล้อเปล่าชุดก็เรา10,000 กว่าบาทครับ
ถ้าล้อเนี่ยคู่นี้หมื่นกว่าเลยเหรอ
ชุดหนึ่งครับ
ชุดหนึ่งก็คือ2ล้อนะ
สี่วงครับ
4วง
10,000 กว่าบาทแล้วแต่สภาพที่ได้มาครับ
4วงนี่ก็คือหมื่นกว่าบาท
ฟ้านะหมื่นฟ้านะคำว่าฟ้า
แล้วแต่สภาพครับ
ไปตอนที่ซื้อมาตอนนั้นเขาคิดค่ายางไหมเนี่ย
ไม่ครับยางนี่ผมไปสั่งของที่ว่าเขาเอายางนำเอพวกล้อเชียงกงมาครับ
ยางไอ้นี่คนละรอบเขางัดใส่กันมางัดใส่กัน
อ๋อ อ๋อก็เท่าว่าเป็นยางนอกด้วย
ใช่ครับ
เอ๊ะถ้ายางไทยนี่มันใส่เบอร์อะไรได้อย่างเงี้ย
ไม่มีเบอร์
ถ้ายางไทยขอบ 15จะมีแค่เป็นนิโตะ295
เราจะ
60หรือไงเนี่ยครับ
295 60โหดูดิดูออฟเขาดิพาด ผมว่านะนี่แหละรถคอกนะฮะดูเลยครับนะฮะคุณอยากได้รถคอกแบบล้อทางๆล้อกว้างๆเนี่ยคุณหาซื้อล้อ15ใส่แล้วมันสามารถรับน้ำหนักได้ด้วยนะเพราะว่าแก้มยางมันสูงนะครับแล้วมันแข็งแรงด้วยนะผมบอกได้เลยว่า
28นี่คือไม่ได้
แม็กพวกนี้ไม่ค่อยแตกด้วยนะฮะแม็กดีๆเนี่ยมันไม่แตกนะ
10 นิ้ว
มันแข็งนะแต่มันเบานะมันไม่ได้ว่าแข็งแล้วมันหนักนะครับนะดูเลยดูโครงสร้างเขาซะก่อน ยิ่งแม็กนอกเนี่ยโอ้โห มันน่าใช้มาก
ยุดนี่นะ
เห็นไหม เนี่ยดูดิล้อ15เนี่ย
ใช่
โอ้
บางนาโดดเข้าไปโตต้นพางแตก
นี่ จะเอาเกาะถนนขนาดไหนไปเนี่ยดูดิดูความกว้างเป็นคืบอ่ะ เห็นไหม
ใช่ดูใช่
เนี่ยไอ้เรื่องแตกเรื่องดุ้งเนี่ยจบเลยนะครับนะฮะคุณหาล้อเทพๆอย่างเงี้ยใส่เนี่ยโห ลงทุนหน่อย4 ล้อ 10,000เนี่ยพูดง่ายๆว่า
เนี่ยคุยได้มากกว่า 18 ล้อ10 ปีก็คุยได้ล้อชุดเนี่ย
คู่หนึ่งก็แค่5,000อ่ะ5,000กว่าบาทอ่ะมันก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะแล้วคุณก็หายางใส่ เห็นไหม
ไปจอดปั๊มไหนก็มีแต่คนถามครับ
เฮ้ย หล่อมากเลยว่ะ จริงๆอย่างที่เป้ยว่าแหละไปจอดที่ไหนก็มีคนมองนะเนี่ยออฟขนาดนี้เนี่ย
จอด10 ทีก็ถาม10 ที
<laughs> ล้อ15แล้วออฟขนาดนี้เนี่ย
ใส่ล้อ18จอดทีเดียวก็เลยถามเนี่ย
ใช่ป่ะ ดูดิ <laughs> ใช่ เฮ้ย สไตล์ล้อ14ล้อ15นี่มันต้องมาแล้วนะผมว่านะมันได้ทั้งแข็งแรงได้ทั้งทนแล้วก็ถ้าหาหล่อๆออฟล้นๆอย่างนี้คุณดูดิ มันไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะไปอายเขานะฮะเนี่ยผมว่าใส่แล้วเทพเลยนะเนี่ย
แล้วสมมติเรามีคู่ของนายจะซื้อคู่ที่สองไม่ใช่หาง่ายมันหาไม่เจอก็ไม่มีนะ
<laughs>
ไม่ใช่ว่า
ดูดิ
มันจะซื้อได้ตลอดที่นะ
ใช่ไหม ถ้าไปจอดปุ๊บนี่โอ้โหผมว่ามีแต่คนมองอ่ะล้อหน้าถ่างขนาดนี้เนี่ยนะฮะแล้ว15ด้วยมันใส่กับออนิวได้ด้วยเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเบรกติดล็อกออฟเรื่องนั้นนี่
ไม่ต้องกลัวเบรกติดด้วย15ไม่ติดเบรกอยู่แล้ว15เนี่ยไม่ต้องกลัวติดเบรกเลยนะดูดิเห็นไหมใส่ได้เลยเนี่ย
ใช่
โอ้โห นี่คลังแสงเขาเลยนะเนี่ยบาส คนนี้นี่เขาชอบเล่นแม็กรุ่นเก่าๆนะฮะแล้วดูดิล้อไม่ถ่างเขาไม่มีนะครับเขามีแต่ทางๆอลังการนะบ้านนี้สวยมากครับคู่นี้ฮะดูดิ ดู แจ๋วมากเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าขับรถแล้วลูดลุยชอบแบบลูดลุยเนี่ยฮะลองหาแม็ก15แบบเนี้ยสไตล์เนี้ยเอามาใส่ยางเนี่ย
แล้วที่เป็นยางแบบเนี้ย
ก็คือพูดง่ายๆว่ายางเนี่ยนะฮะดูเห็นไหม เขาไม่ได้แก้มเตี้ยนะเขาแก้มสูงเห็นไหมก็สามารถลูดลุยได้นะยางแก้มขนาดนี้ลูดลุยได้เลยสบาย นะครับ แล้วก็หน้ากว้างสะใจด้วยเรื่องเกาะถนนไม่ต้องกลัวเลยนะฮะเห็นไหม เนี่ยก็มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ก็15เห็นไหม
เนี่ยอันนี้ไปบิ้วมาแล้วเห็นไหม
เนี่ย 15
เนี่ยล้อเก่าๆเก็บๆเนี่ยแล้วก็ไปบิ้วมาได้สวยขนาดนี้
อ๋อ 15แล้วเราก็ไปบิ้วมาหน่อยนึง
ดูเรียบขัดเงาวิบเลยไหม
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม15บิ้วได้แล้ว15กว้างๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม นี่ให้ดูกี่นิ้ว
แปดครึ่ง
เขามีเขียนไหม
นี่ไหมแปดครึ่ง
น่าจะมีเขียนด้วยป่ะ มี มองไม่เห็น เดี๋ยวดูตัวเลขก่อน
พ่อแปดครึ่ง
ผมจะหาตัวเลขหน่อย เขาน่าจะมีเขียนตัวเลขไว้แหละ นี่ไง 8.5 นี่ไงเห็นไหม 15J 15J X 8.5 โอ้แม่เจ้า
โอ้ไม่ใช่
เห็นไหม15แล้วหาแบบเทพๆอย่างเงี้ยเอามาใส่คุณดูออฟดิ ใส่รถคอกก็โคตรเท่เลย ใส่ยางแข็งๆใส่ยางเหนียวๆใส่เข้าไปแล้วกลัวแตกเลยแม็กแบบนี้ไม่ต้องกลัวแตกก็ลูดไปเถอะ เห็นไหม
พี่ไก่
นี่17 18บอกว่าหล่อๆนี่ดู15ก็มีหล่อนะครับนะ
โอ้โห
ใส่เข้าไปนี่มีแต่คนมองน่ะแบบนี้ดูดิเห็นไหมแล้วมันแข็งแรง
นี่พี่ไก่ลองมาดูนี่ครับ
โอ้ยเอาละฝากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะนี่ฮะลองหาดูนะฮะ ถ้าหาไม่เจอมาประมูลคู่นี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเขาขาย หายากครับหายาก หล่อมาก
พี่ไก่นี่